สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายเสียงพระจันทร์ยิ้มนะคะ ก่อนจะไปฟังนิยาย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มิอาจห้ามรัก โดยจันฉาย บทที่ 30 ตอนจบ 2 ปีต่อมา คุณแม่ครับ คุณพ่อมาแล้วครับ พีระยิ้มล่า พร้อมกับอ้าแขนออกรอรับการวิ่งเข้าใส่ด้วยความดีใจของลูกชายหัวแก้วหัวแหวนในวัย3 ขวบเศษ ว่าไงคนเก่งของพ่อ กำลังทำอะไรอยู่ครับ แล้วแต่งตัวเสร็จหรือยังครับ วิ่งมารับคุณพ่อเนี่ย ไหนให้พ่อดูหน่อยสิน้องพีแต่งตัวเสร็จแล้วครับคุณพ่อ แต่คุณแม่ยังแต่งไม่เสร็จเลยครับ เด็กน้อยกอดต้นคอพ่อไว้ มองหน้าพ่อด้วยรอยยิ้มเบิกบาน และโน้มหน้าเข้าไปหอมแก้มคนเป็นพ่อด้วยความคิดถึงและรักที่สุด หลังจากหอมแก้มพ่อเป็นการเอาใจไปหนึ่งฟอดแล้ว เด็กน้อยเอามือทำปากจุจุบุยหน้าไปในห้องเสื้อผ้าที่เป็นห้องแต่งตัวของแม่คนสวย เด็กน้อยบอกพ่อไปตามความคิดของเด็กน้อยตัวเองว่า คุณพ่อครับ คุณแม่ก็ไปอยู่ในห้องนั้นนานเป็นชั่วโมงแล้ว พีระทำท่าขมวดคิ้ว ตามที่ลูกบอก พร้อมอมยิ้มให้ลูกน้อยด้วยความเอ็นดู เหรอครับ เอ๊ะ แล้วทำไมคุณแม่ถึงยังไม่เสร็จเลยครับน้องพี พ่อว่าเราไปแอบดูคุณแม่กันดีกว่าไหมครับ โอเคครับ พร้อมกับยกกำปั้นน้อยๆขึ้นมาชนกับกำปั้นของผู้เป็นพ่อ เหมือนทุกครั้งที่ตกลงทำอะไรร่วมกันของพ่อลูก พ่อว่าคุณแม่ของน้องพีจะแต่งตัวสวยขนาดไหนนะ ถึงหายเข้าไปนานตามที่น้องพีบอกดีไหมครับ ดีครับ น้องพีรอคุณแม่นานแล้ว น้องพีเลยแอบมองลงมาจากหน้าต่าง เห็น น้องพีเห็นแขกของคุณย่ามาเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราลงไปฉาย คุณย่าจะต้องคอยน้องพีแน่ๆเลย งั้นเดี๋ยวน้องพีต้องบอกคุณแม่นะครับ ให้แต่งตัวเสร็จเร็วๆ แล้วเราลงไปหาคุณย่ากัน โอเคครับคุณพ่อ สองพ่อลูกทำสัญลักษณ์เอากำปั้นชนกัน เหมือนอย่างเคย เมื่อเวลาตกลงอะไรกันเป็นที่เรียบร้อย คุณแม่ครับ คุณแม่ครับ คุณพ่อมาแล้ว คุณพ่อให้มาบอกว่า แขกมาเยอะแยะแล้วครับ คุณแม่แต่งตัวเสร็จหรือยังครับ น้องพีอยากลงไปต้อนรับแขกแล้วครับ จ้าจ้าจ้า ขอเวลาแม่อีกแป๊บหนึ่งนะครับ ใกล้เสร็จแล้วค่ะลูก พอได้ยินเสียงหวานๆของภรรยา พีระอุ้มลูกเดินไปยืนตรงประตูห้องเสื้อผ้าของหญิงสาว เธออยู่ในชุดคลุมท้องโทนฟ้าอ่อนสดใส ตัวเสื้อเป็นลูกไม้สีฟ้าอ่อน ส่วนตกกระโปรงจับจีบหลวมๆ ยาวเลยเข่าไปเล็กน้อย เผยเห็นท้องนูนออกมาไม่มากนัก แม้จะย่างเข้าเดือนที่6แล้วก็ตาม แต่ด้วยความที่มีรูปร่างผอมบาง เลยช่วยบดบังเอาไว้ได้ แม่ใหญ่บอกว่าสงสัยจะผิดหวังแน่ๆเลย เพราะหลานที่อยู่ในท้องคนนี้ น่าจะเป็นผู้หญิง แม่ใหญ่บอกว่า เห็นน้องเบลรักสวยรักงามมากกว่าปกติ แม่ใหญ่อยากให้หนูเบลมีลูกชายให้อีกสักหนึ่งคน แล้วค่อยต่อด้วยลูกสาวตามมาเป็นคนสุดท้อง หรือจะมีมากกว่านี้แม่ใหญ่ก็ไม่ขัด ออกจะยินดีด้วยซ้ำ พีระยิ้มให้ภรรยาตัวเอง แล้วเดินเข้าไปจ้องมองใกล้ๆ ส่วนภรรยานั้นก็หันมาหาพร้อมกับหมุนกายให้เขาช่วยดูความเรียบร้อยอีกครั้ง พี่เพชรคะพี่เพชร ช่วยดูให้หนูเบลหน่อย โอเคหรือยังคะสวยไหม สวยแล้วจ้า แต่งไม่แต่งก็สวยเหมือนเดิม เราไปกันหรือยัง แขกมากันเยอะแล้วนะ เดี๋ยวแม่ใหญ่จะงอนเอา วันนี้เป็นวันเกิดท่านทั้งที แต่หลานๆลูกๆลงไปซักกว่าแขกที่มาในงาน พร้อมแล้วค่ะไปกันเลย น้องพีพร้อมไหมครับ พร้อมครับคุณแม่ น้องพีพร้อมมาตั้งนานแล้วครับ มินตายิ้มให้สามีด้วยความสบายใจ จากนั้นก็ยื่นมือบางไปเกาะแขนเขา แล้วเดินออกจากห้อง ตรงไปยังบันไดทางลง ส่วนลูกชายตัวน้อย ก็ตัวติดกับพ่อไม่ยอมห่าง และไม่ยอมเดินเอง น้องพีมักจะอ้อนพ่อแบบนี้เสมอ แถมติดพ่อยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด มาแล้วเหรอจ๊ะพ่อเพชร เมื่อครู่แม่ใหญ่เพิ่งถามหาอยู่เมื่อกี้นี่เอง บอกว่าให้รีบไปช่วยต้อนรับแขกกับทีมบริหารที่มาจากบริษัทนั่นมากันเยอะเลย เป็นเสียงทักทายจากญาติผู้ใหญ่ ที่ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้ม นุ่มนวลในฐานะเพื่อนสนิทของแม่ใหญ่ และยังเป็นคนคุ้นเคยที่พีระให้ความเคารพ และมาช่วยดูแลงานในครั้งนี้ โดยมีแม่ชื่นและแม่พุธคอยยืนช่วยดูความเรียบร้อยอยู่ข้างๆ อีกแรงหนึ่ง คอยช่วยดูแลความเรียบร้อยรอบทั้งงาน ทุกคนหน้าบานเป็นจานเชิง เพราะมีบทบาทไม่น้อยในการจัดงานในครั้งนี้ ยิ่งแขกชมว่างานวันนี้จัดได้ดี ก็ยิ่งยิ้มไม่ยอมหุบกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเพชรพาหนูเบลกับน้องพีไปส่งที่โต๊ะนั่งก่อนนะครับ แล้วต้องหาอะไรให้กินก่อน ถึงจะไปช่วยแม่ใหญ่ได้ พีระมักให้ความสำคัญกับภรรยาและลูกก่อนเรื่องอื่นใดเสมอๆ ยกเว้นเรื่องงานที่ต้องมาก่อน เพราะเป็นหัวใจสำคัญ และเป็นการประกาศให้คนในบ้านรู้ตลอดเวลา นับตั้งแต่กลับจากหัวหินครั้งนั้น ว่าครอบครัวเขาสำคัญสำหรับเขามากกว่าใครทั้งหมด นั่นทำให้มินตราเป็นสุขใจเสมอมา จากที่คิดว่าตัวเองไม่มีค่าสำหรับใครในบ้านหลังนี้ แต่พอมีเขาเข้ามาเป็นเกราะป้องกัน ทุกคนต่างให้ความเกรงอกเกรงใจ และไม่กล้าแตะต้องหรือไม่กล้าทำให้ขุ่นข้องหมองใจ เดี๋ยวนะพาหนูเบลกับน้องพีไปที่โต๊ะเองจ้ะเพชร แล้วจะหาอะไรให้กินด้วย เพชรจะได้รีบไปช่วยแม่ใหญ่ต้อนรับแขกไงลูก พีระไม่คิดจะทำตามแบบนั้นจึงยิ้มให้แล้วกล่าวขอบคุณ จากนั้นก็อุ้มลูกชายและจูงภรรยา ไปยังโต๊ะที่มีคุณกิติกับเพื่อนๆของมินตราที่นั่งรออยู่ก่อนแล้ว พี่เพชรไปช่วยแม่ใหญ่เถอะค่ะ เดี๋ยวเบลจัดการทางนี้เองนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเบลกับลูกหรอกค่ะ เราสองแม่ลูกดูแลตัวเองได้ ไหนจะมีคุณกิตไหนจะมีคุณหญิงนับดาวและเพื่อนๆของเบลที่มาในงานก็หลายคนอยู่ ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ รีบไปเถอะนะคะ มีนตาจึงต้องคอยทำให้เขาสบายใจหายห่วง ด้วยวิธีแยบยลแบบนี้เสมอ ก็ได้ครับ งั้นอยู่ตรงนี้ไปก่อนนะครับ เสร็จจากทางโน้นแล้วเดี๋ยวพี่จะรีบกลับมา พีระเองก็เบาใจที่เห็นภรรยาสุดที่รัก รับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะในการที่จะดูแลตัวเองและลูก นั่นเป็นเพราะเธอกำลังท้องเขาจึงเป็นห่วงเป็นพิเศษ ไม่ต้องห่วงทางนี้ค่ะพี่เพชร ไปนั่งคุยกับผู้ใหญ่กับแม่ใหญ่นะคะ เผื่อมีงานเข้ามาไงคะ ไม่ต้องห่วงเบลกับลูกเลย เดี๋ยวป้าสองคนก็จะช่วยดูแลให้อีกแรงนะคะคุณเพชร คุณเพชรไม่ต้องห่วงเลยค่ะ พุทธกับชื่นที่เดินมาหาพอดี ต่างก็ช่วยรับปากที่จะดูแลคนท้อง พีระจึงต้องยอมแพ้ให้แก่เสียงสนับสนุนของคนรอบข้างมินตรา ที่จะช่วยกันดูแลเธอและลูก เมื่อเห็นรอยยิ้มของภรรยาว่าดูแลตัวเองได้ ส่วนลูกนั้นก็เข้าไปนั่งบนตักของคุณกิตเป็นที่เรียบร้อย ราวกับเป็นพ่อคนที่สองก็ไม่ปาน เขาก็เลยเดินไปหาแม่ใหญ่ ที่ยืนอยู่หน้าทางเข้างานกับแขกผู้ใหญ่ที่เป็นเพื่อนสนิทของท่าน พีระยกมือสวัสดีญาติญาติผู้ใหญ่ และผู้ใหญ่ของแม่ใหญ่ที่ยืนทักทายกันอย่างมีความสุข แหมตอนนี้พวกฉันล่ะอิจฉาหนูเบลจังเลย พี่เพชรล้อมหน้าล้อมหลังดูแลเป็นอย่างดี เพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มอดแซวเพื่อนสาวไม่ได้ คุณกิตนั้นมองสองแม่ลูกที่ตอนนี้มีความสุขและสดใส ตัวเขาก็พลอยมีความสุขไปด้วย กิจพูดจาหยอกล้อทำให้เพื่อนๆและคนที่อยู่ในโต๊ะหัวเราะไปพร้อมๆกัน จากการแซวเล่นพูดคุยไปมาหลังจากนั้นต่างก็พากันเดินไปตักอาหารรับประทานกันอย่างมีความสุข โดยเฉพาะมินตราที่ตอนนี้อะไรๆในชีวิตเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือไปมาก นับตั้งแต่แต่งงานกับพีระทำให้เธออดที่จะหันไปมองสามีสุดหล่อเหลาไม่ได้ เธอยืนอมยิ้มอย่างภาคภูมิใจ ได้เห็นสามีสุดที่รัก ต้อนรับครอบครัวของหม่อมราชวงศ์นับดาวอยู่ เธอชื่นชมสามีของตัวเอง ที่เขาช่างดูงามสง่าทุกท่วงท่า ไม่ว่าจะยืนทำหน้านิ่ง แต่ยิ้มไม่น้อยให้กับแขกกับผู้ใหญ่ที่มาในงาน และทักทายถึงความหล่อที่ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยในสายตาของมินตรา เธอมองยังไงก็ดูหล่อเหลา และน่ามองไปเสียทุกครั้ง ยังผลให้สาวๆในงานต่างมองเขาไม่วางตา ไม่ว่าเขาจะเดินไปไหนก็มักจะถูกสาวๆมองตามเสมอ แต่มินตราไม่คิดจะสนใจ หรือหึงหวงผู้หญิงเหล่านั้นสักนิดเดียว เพราะมั่นใจในตัวของผู้ชายคนนี้ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสามีอย่างที่สุด พี่อาจจะรู้จักความรัก แต่รู้จักหัวใจตัวเองช้าไป จนเบลน้อยใจแล้วต้องอุ้มท้องหนีไปจากพี่ แต่โชคยังดีที่ได้โอกาสแก้ตัว ขอบคุณเบลที่ให้โอกาสพี่นะ พี่สัญญาว่าพี่จะรักเบลเพียงคนเดียว ไม่เหลือตาไว้แลเหลียวใคร ไม่เหลือใจไว้รักใครอีกแล้ว เพราะพี่มีเบลคนนี้กับลูก และจะมีลูกคนต่อๆไป แค่นี้ชีวิตพี่ก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้วครับ ในวันแต่งงานพีระยืดอกรับกับ ผู้คนนับพันอย่างหนักแน่น และทำตัวเสมอต้นเสมอปลายมาโดยตลอด หรืออาจจะมากกว่าคือการให้ความสำคัญกับเธอและลูกมาก เธอจึงสบายใจไม่กังวลว่าเขาจะแอบปันใจไปให้หญิงอื่น เพราะถือว่าถ้ารักใครแล้วก็ต้อง ไว้ใจเชื่อในตัวเขาให้มากนั่นเอง คุณเบลได้กินของกินหรือยังครับ คุณเพชรแอบมากระซิบให้ช่วยดูแลคุณเบล ผมนี่ไม่กล้าขัดคำสั่งเลยนะเนี่ย ขอบคุณค่ะ ไม่อยากรู้ว่าคุณกิตก็เป็นไปกับพี่เพชรด้วย มินตาส่งยิ้มพร้อมส่งจานอาหารให้กับคุณกิต เพราะตัวเองต้องคอยระวังทุกฝีก้าวเนื่องจากท้อง เพื่อนสาวก็ยื่นแขนมาให้กอดด้วยความเป็นห่วงเช่นกัน พอไปถึงโต๊ะ เธอเห็นลูกน้อย ก็อร่อยกับของโปรดที่มีคุณลุงคอยดูแล เพราะรู้อยู่แล้วว่าหลานชอบกินอะไรไม่ชอบกินอะไร พอลูกกินอิ่มก็มีลูกๆของเพื่อน ลูกของญาติ ต่างชวนไปวิ่งเล่นอยู่หน้าเวที ส่วนตัวเธอเองก็คุยอย่างสนุกสนานกับเพื่อนๆ ส่วนสามีอยู่โต๊ะของแขกผู้ใหญ่กับแม่ใหญ่ จนใกล้เวลาเลิก แขกเหลือทยอยกลับจนเกือบหมดแล้ว สามีจึงกลับมานั่งด้วย ไม่นานทั้งสองก็จูงมือกันเดินไปมอบของขวัญให้แม่ใหญ่ ซึ่งเป็นเพียงซองสีน้ำตาลเล็กๆบางๆ แม่ใหญ่เปิดอ่านดูแล้วก็ยิ้มอย่างสุขใจ โน้มตัวหามินตากับลูกชายเข้าไปกอดและหอมแก้มทั้งสองอย่างรักใคร่ ถึงกับน้ำตาไหลรินมาด้วยความดีใจ แม่ขอบใจหนูเบลนะลูก แม่ดีใจจังเลยที่จะได้หลานชายอีกหนึ่งคน แต่คนต่อไปต้องเป็นหลานหญิงแล้วนะเบล มินตาทำตาโตกับสิ่งที่แม่ใหญ่พูด เพราะคนที่สองอยู่ในท้องยังไม่ออกมาเลย แม่ใหญ่พูดถึงคนที่สามแล้ว ว่าจะให้เป็นผู้หญิง แต่เธอก็รับคำแม่ใหญ่ทันทีว่า ค่ะ ได้ค่ะแม่ใหญ่ เลยได้ยินเสียงหัวเราะเฮฮาจากผู้คนที่เป็นญาติสนิทและคนสนิทที่ยังอยู่ในงานตอนนี้ มินตาหันไปหาสามีแล้วยิ้มอย่างอิ่มสุขกับของขวัญ ที่แม่ใหญ่ลุ้นมาตลอด5 เดือนเศษ ทั้งสองเองก็รู้เมื่อ2 วันที่แล้ว แต่ยังไม่ยอมบอกแม่ใหญ่ เพราะอยากบอกในวันนี้ซึ่งถือเป็นของล้ำค่า เป็นของขวัญและหาที่ไหนไม่ได้ ว่าแม่ใหญ่ได้หลานชายตามความตั้งใจ ซึ่งถือเป็นของขวัญชิ้นสำคัญของวันนี้เลยทีเดียว คุณแม่ครับ เดี๋ยวเพชรจะพาหนูเบลกับน้องพีขึ้นนอนแล้วนะครับ แม่ใหญ่จะขึ้นพร้อมกันเลยไหมครับ ยังจ้ะพ่อเพชร แม่อยากคุยกับเพื่อนๆก่อน เพชรไปดูแลลูกเมียเถอะ ครับ ขอบคุณครับคุณแม่ จากนั้นเขาก็จูงมือภรรยาคนสวย ส่วนแขนอีกข้างหนึ่งก็อุ้มลูกชายเดินตรงเข้าไปในตึก พอถึงห้องแล้ว เขาก็อาสาอาบน้ำให้ลูก เอาลูกเข้านอน หนูเบลไปอาบน้ำเถอะจ้ะ จะได้รีบมานอนพัก มินตาทำตามด้วยความเต็มใจและไม่ลืมเตรียมข้าวของเครื่องใช้ ไว้ให้เขาด้วยเช่นกัน เพราะออกมาจากห้องแต่งตัวหลังอาบน้ำเสร็จ ลูกก็หลับปุ๋ยแล้ว ส่วนสามีก็รีบไปอาบน้ำจะได้รีบเข้านอนพร้อมกัน เพราะรู้ดีว่าภรรยามักจะรอนอนพร้อมกันเสมอ ถ้าวันไหนเขาไม่ได้ไป entertain ลูกค้าหรือติดงานอยู่ที่บริษัทจนดึกดื่น อ้าวทำไมหนูเบลยังไม่นอนเหรอครับ มายืนตรงนี้ทำไม หลังจากอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้ว พีระมองเห็นภรรยามายืนอยู่ตรงระเบียงหน้าต่าง เขาเลยตรงเข้าไปหาแล้วสวมกอด จากด้านหลัง สองฝ่ามือลูบไล้ไปตามหน้าท้องนูน ที่ตอนนี้มีลูกชายอีกคนของเขาอยู่ในนั้น ดูสิคะพี่เพชรแม่ใหญ่ยังคุยกับเพื่อนๆ ดูท่านยังสนุกอยู่เลย ทั้งที่เวลานี้โดยปกติท่านเตรียมเข้านอนแล้ว นั่นสิ วันนี้ท่านมีความสุขมากๆ ชายหนุ่มมองลงไปยังสถานที่จัดงานข้างล่าง แล้วกดจมูกโด่งๆ ลงไปยังแก้มนุ่มๆของภรรยา นานๆแม่ใหญ่จะเจอเพื่อนแบบพร้อมหน้า ก็เลยยังไม่อยากจากกันละมั้งหนูเบล เบลก็ว่าอย่างนั้นนะคะ วันนี้ทั้งเพื่อนทั้งคนรู้จักรู้ใจแม่ใหญ่ มางานเต็มไปหมดเลย หอบลูกหอบหลานมาด้วย ส่วนใหญ่จะเป็นสาวๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะพี่เพชร คิ้วเข้มของเขาเลิกขึ้นทันที ไม่นานก็ยิ้มหวาน แล้วหอมแก้มอีกครั้งหนึ่ง หึงเหรอหนูเบล โอ้ยไม่หึงหรอกค่ะ ใครจะหึงกันคะ ต่อให้พี่เพชรเป็นเป้าสายตาให้สาวๆทั้งงานก็เถอะ ชายหนุ่มหัวเราะหึ่ๆด้วยความพอใจปนขำเล็กน้อย เอาคางเกยไปยังหัวไหล่ละหง สองมือสวมกอดภรรยาเอาไว้แนบแน่น พี่ว่าสาวๆในงานหรือที่ไหนจะสวยแค่ไหน พี่ก็ไม่สนหรอกหนูเบล พี่ทำผิดมาครั้งหนึ่งแล้ว จะไม่ยอมทำผิดอีกเด็ดขาด พี่ใช้ชีวิตโสดมาจนคุ้มแสนคุ้มแล้วนะเบล พี่ก็บอกกับตัวเองว่าจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงคนไหนอีก นับตั้งแต่วินาทีที่พี่รู้ว่าพี่รักเบล และพี่ก็รักไม่ผิดคนเลย พี่อยู่กับเบลและพี่มีความสุข พี่มีความสบายใจที่สุด กลับมาบ้านเห็นเบลกับลูก รอรับอยู่ทุกวันทุกวัน แบบนี้พี่มีความสุขที่สุดแล้ว ไม่ขอหาความทุกข์มาใส่ตัวอีกหรอกครับ มินตายิ้มอย่างพอใจแล้วหันตัวกลับมาหาสามี จ้องมองใบหน้าอันหล่อเหลาอย่างเต็มตาในเงาสลัวของความมืดแล้วยิ้มอย่างเป็นสุข สองมือบางกุมแก้มทั้งสองอย่างรักใคร่ก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล แต่ทว่าหนักแน่นยิ่งนัก เบลรู้ค่ะเบลแค่อยากแหย่พี่เพชรเล่นเท่านั้นเอง หญิงสาวจึงสวมกอดสามีไว้ด้วยความรักใคร่เช่นกัน ให้รู้ไว้นะคะเบลรักพี่เพชรคนเดียวรักมาตั้งแต่ต้นและไม่เคยเปลี่ยนใจจากพี่เพชรเลยต่อให้เบลหนีจากพี่เพชรไปนานแค่ไหนลำบากยังไง ความรู้สึกของเบลก็ยังโหยหาพี่เพชร ถึงไม่แสดงออกหรือแสดงออกว่าไม่รักพี่เพชรแต่มันก็ไม่อาจห้ามความรักที่ตัวเองมีอยู่จริงๆในหัวใจได้เลยค่ะ ขอบคุณนะครับสำหรับความรักที่มีค่ามากที่สุดของเบล ที่มอบให้พี่ พี่รู้ว่าเบลแหย่พี่เล่นแต่พี่ก็อยากจะย้ำกับเบลว่าทุกคำสัญญาที่พี่ให้ไว้กับเบล พี่ไม่มีวันคืนคำเด็ดขาดและพี่ก็ดีใจที่เบลเชื่อมั่นในตัวพี่อย่างมาก ไว้ใจในตัวพี่ที่สุด ชีวิตคู่ไม่มีอะไรสำคัญมากไปกว่าการเชื่อใจ การไว้ใจซึ่งกันและกันพี่รักเบลนะครับคนดี เบลก็รักพี่เพชรค่ะรักมากยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด มินตราอบอุ่นใจไม่น้อย เมื่อได้อยู่ในอ้อมกอดของเขา วงแขนแข็งแรงของเขาเปรียบเหมือนเกราะป้องกันภัยอันตรายใดๆที่จะเข้ามาทำร้ายเธอและลูกได้เมื่ออยู่ใกล้เขาเธอจึงไม่คิดจะกังวลอะไร เพราะเชื่อว่าจะไม่มีใครทำอะไรได้และมากไปกว่านั้นมีแม่ใหญ่ซึ่งเป็นผู้มีพระคุณในการชุบเลี้ยงให้ชีวิตที่ดีกับเธอ มาตลอด มินตาเชื่อมั่นว่าตัวเองโชคดีเป็นที่สุดในชีวิตนี้ ตายแล้วเกิดใหม่คงไม่ได้ชีวิตแบบนี้อย่างแน่นอน หากมีอะไรเกิดขึ้นในอนาคตไม่ว่าจะทุกข์แค่ไหนหรือจะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้อนาคตได้เธอเชื่อว่าเธอก็พร้อมที่จะยืนหยัดต่อสู้ไปกับเขา และคอยอยู่เคียงข้างในยามทุกข์หรือสุขในยามที่เขามีทุกอย่างรอบกายหรือไม่หลงเหลืออะไรเลยเธอกับลูกๆจะคอยให้กำลังใจ คอยก้าวเดินไปพร้อมกับเขาตลอด ไปตราบสิ้นลมหายใจของกันและกัน จบบริบูรณ์ จบแล้วนะคะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ รอติดตามผลงานเรื่องต่อไปนะคะนิยายเรื่องต่อไป จะมาลงให้ในเร็วๆนี้ค่ะ รับรองสนุกแน่ค่ะ สวัสดีค่ะ